สีย้อมไม้ใช้ทาอะไรและมีข้อดียังไงบ้าง สวัสดีครับ ผมนะครับคุณหมีจาก HomepaintOutlet นะครับศูนย์สีราคาขายส่ง วันนี้เราจะมาเล่าถึงสินค้านะครับ ตัวหนึ่งชื่อว่าสีย้อมไม้นะครับ สีย้อมไม้ดียังไงนะครับ สีย้อมไม้เนี่ยเป็นสินค้าที่เอาไว้ทาบนไม้จริงนะครับเราก็จะโชว์ลายไม้สวยงามนะฮะ ก็ทำให้ไม้ที่แพงๆที่ทุกคนซื้อมาเนี่ยสวยแล้วก็จะมีเฉดสีด้วย ข้อดีของเขานะครับ ข้อหนึ่งเลยก็คือกันน้ำเข้าไม้ครับ กันน้ำซึมเข้าไม้ ข้อดีข้อที่สองก็คือกันปลวกครับ ก็คือทาตรงนี้ก็จะเคลือบกันปลวกได้ด้วย และข้อที่สามนะฮะ ก็คือตัวนี้จะทาได้พื้นที่มากนะฮะ ทาได้เยอะกว่าสีน้ำมันค่อนข้างเยอะเลย โดยสีย้อมไม้เนี่ยใช้ทาอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือทาวงกบประตูหน้าต่างนะครับ ในแนวตั้งทั้งหมดนะฮะ ศาลานะครับ เก้าอี้สนามที่ทุกคนเอาไปใช้ในส่วน outdoor ตากแดดเนี่ยก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ในส่วนของพื้นนะฮะที่ต้องการถ้าต้องการทาที่เป็นลักษณะพื้นมีการเหยียบย่ำเนี่ยก็จะให้อัปเกรดจากสีย้อมไม้ธรรมดาเป็นสีย้อมพื้นไม้นะฮะก็ใช้สีย้อมพื้นไม้ก็จะทนทานกว่าสีย้อมไม้ธรรมดาครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ